สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
วันนี้พี่ว่าจะมาดูรถขุดหน่อยน้อง
พี่จะให้ผมเริ่มแนะนำจากตรงไหนดีครับ
อ๋อดีเลยน้อง
ครับ
คือแบบพี่อยากรู้ว่าไอ้รถขุดเนี่ยมันมีดียังไง
อ่าฮะ
แต่น้องต้องแนะนำพี่แบบไม่ธรรมดาได้ป่ะน้องพี่ขอแบบสร้างสรรค์แบบใหม่แบบสับแบบว่าแบบ
อ๋อ รถขุดคูโบต้า KX033 นี่แหละสเปค
โอ้โห
เครื่องยนต์ Direct Injection 30จังหวะสุดจะ X
ว้าว
ผมไม่เล็ก 27.5 แรงม้าทำงานได้ไม่พัก เครื่องยนต์รับเอกสิทธิ์ เฉพาะคูโบต้าเท่านั้นนะฮะ
โอ้ my god
ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยพี่คูโบต้าดีจริงนะนี่ โปรโมชั่นก็ดีนะพี่นะนะนะมาซื้อค่ะพี่ ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยพี่คูโบต้าดีจริงนะนี่ โปรโมชั่นก็ดีนะพี่นะนะนะมาซื้อค่ะพี่
ขุดได้ไกล 5.1 เมตร
โหอย่างไกล
พี่ต้องลองเชด
เช็ดโด
มีสีลูกกิ้งช่วย save บลูทูธก็มีไม่ต้องฟังเทป
แก๋ว
ตู้แอร์ก็มี เปลี่ยนหัวก็ง่าย พี่คงต้องซื้อให้ได้
อือฮึต้องมี
วาล์วไฮดรอลิกมีทั้งเปิดทั้งปิด เดินเข้ามาสะกิด เดี๋ยวผมจัดให้
ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยพี่คูโบต้าดีจริงนะนี่ โปรโมชั่นก็ดีนะพี่นะนะนะมาซื้อค่ะพี่ ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยพี่คูโบต้าดีจริงนะนี่ โปรโมชั่นก็ดีนะพี่นะนะนะมาซื้อค่ะพี่
โอ้โหน้อง แนะนำมาขนาดนี้เนี่ยพี่ว่าพี่คงต้องจัดสักคันแล้วล่ะนะ อืมถ้างั้นพี่จองเลยแล้วกันนะน้องนะ
ได้เลยครับพี่ ยินดีให้บริการครับ
ครับผม ครับครับครับ
เดี๋ยวผมพาไปจองครับพี่ปะ
โอเคครับผมครับน้อง โทรบอกเมียแป๊บ